สวัสดีครับ พบกับพี่อาร์ตอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้มาชม Rare Item อีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงานบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวไปพบกับ Rare Item ของเราเลยครับวันนี้สุดยอดรถซีดานนะครับ โฉบเฉี่ยว สปอร์ตหรูหรานะครับ วันนี้มา สองคันเลยนะครับสองสีสองคันเลยนะครับ แต่ต่างออปชั่นกันนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวชมคันแรกกันเลยนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะฮะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดรอบๆคันกันเลยครับ คันนี้นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ Corolla Altis นะฮะ สวยๆ แบบนี้กันเลยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ จัดได้ว่าเป็นรถที่มีหน้าตาสปอร์ตลงตัวมากนะครับอ่ะไฟหน้านะครับ multi-reflector เป็นตาเหี่ยวนะครับ เป็นโฉม New Corolla Altis นะฮะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ double overhead camshaft นะครับ สวยแรงประหยัด คันนี้เป็นล้อแม็กนะครับ อัลลอยเดิมๆ เป็นล้อสต็อกนะฮะ ล้อสต็อกโรงงานขอบ สิบหก นะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ได้ขนาดพอดีพอดีกับตัวรถนะครับ นุ่มนวลเกาะถนนดีนะครับ ไม่ทำให้รถแข็งจนเกินไปนะครับ อันนี้เป็นตัว G ท็อปสุดแน่นอน จะเป็นกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ ออปชั่นค่อนข้างเยอะนะครับ ความลงตัวคันนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับ มีการพัฒนานะครับในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ หรือเรื่องของระบบแอโรไดนามิกนะครับ เข้ามาเพิ่มเยอะมาก คันนี้นะครับตัวท็อปสุดนะครับ แน่นอนมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ สองจุดนะครับอ่ะน้ำมันนะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับ ตัวนี้รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับ ประหยัดแน่นอน ดูนะครับที่ฝาถังนะครับ มีระบุฉลากมาเรียบร้อยนะครับ ว่าใช้แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ได้นะครับ สุดยอดความหรูหราแน่นอนนะครับ คันนี้ตัว G นะครับ หนึ่งจุดหก G จัดเต็มแน่นอนนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ ระบบพวงมาลัย Multifunction นะครับ ระบบเกียร์ การออกแบบภายในลงตัวสวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นทางคอนโซล built-in นะฮะ เป็นลาย Kevlar คอนโซลต่างๆ จะตัดสีลายโครเมียมนะครับ ดูแล้วรถจะหรูหราขึ้นมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกรอบเกียร์นะครับ โครเมียมนะครับ วางแก้วต่างๆนะครับหรูหราลงตัวมาก ไม่ต้องพูดอะไรมากดีกว่า มันเป็นตัวท็อปสุด full option แน่นอน เดี๋ยวชมเลขไมล์นะครับ คันนี้ วิ่งมานะครับ แสนนิดๆนะครับ แสนนิดๆนะครับ ภาพรวมรถคันนี้นะครับหรูหรามาก ภายในกว้างขวางมากเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ หนังแท้โตโยต้านะฮะคันนี้หรูหรามากนะครับ โตโยต้าอัลติสนะฮะ แน่นอนขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับ คันนี้เป็นโครงสร้างระบบ จี โอ เอ นะครับ ขึ้นชื่อมากว่า ยี่สิบ ปีอยู่แล้วนะครับ เรื่องโครงสร้าง จี โอ เอ นะครับ เดี๋ยวชม ภายในห้องเครื่องกันครับ ตามแบบฉบับของ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เช่นเดิมนะครับ เราจำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับ ย้ำว่าเฉพาะรถสวยนะครับ ทุกคันสวยแน่นอนนะครับสำหรับในด้านห้องเครื่องนะครับ คันนี้เดิมๆแน่นอนไม่มีแกะนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ เดิมๆน็อตไม่เคยแกะไม่เคยเคลมสีนะครับ ดูสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ มี ร่องรอยการใช้งานมาบ้างเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่อง คันนี้ขายแบบนี้เลย ยังไม่แว็กเครื่องยังไม่ล้างเครื่องนะครับ ให้ดูกันแบบนี้ก่อนเลย อ่าน็อตเดิมทุกตัวแน่นอนครับ คันนี้ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ อ่า ประหยัดแรง นะครับ น่าใช้รุ่นนี้ พี่อาร์ตเองนะครับ ให้เกรดเครื่องไปเลยคันนี้ ให้ไป เก้าสิบห้า อัพเลยฮะ เกรดสูงมากนะครับ เครื่องเงียบสนิทนะครับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอปิดนิดนึงนะครับ คันนี้นะฮะ อยากจะพูดถึงความแตกต่างในเรื่องราคามากนะครับ รถใหม่ขายที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุยราคากันเลยแล้วกันนะครับ คันนี้ขอขายที่ สี่แสนเก้าพัน บาทแค่นั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขที่หายไปจากตอนซื้อป้ายแดงนะครับ อ่ะ นี่เลยครับ ดูพร้อมกันเลย ราคาที่หายไปนะครับ สี่แสน สองหมื่น บาทนะครับ ราคาที่หายไปจากการซื้อป้ายแดงนะครับ ยังไงก็น่าซื้อนะครับ โอเค คันนี้ขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอทีเด็ดสำหรับวันนี้ครับ สีที่ทุกคน ตามหากันอยู่นะครับ ครับ คันนี้คือ Toyota Altis นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ คันนี้จัดๆเลยนะฮะ กระจังหน้าโครเมียมตาเหี่ยวนะครับ คันนี้นะครับ ไฟหน้า สวยมาก คันนี้นะครับ รุ่นนี้ ถ้าชอบตรงไหน ถ้าเดินผ่านปุ๊บรู้เลยว่า ชอบโคมไฟหน้านะครับ แน่นอน คันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ โคมดำนะครับ สเกิร์ตติดตั้งมารอบคันเรียบร้อยนะครับ รถสปอร์ตอยู่แล้ว เพิ่มความสปอร์ตลงตัวเข้าไปอีกด้วย สเกิร์ตรอบคันนะครับ และสปอยเลอร์นะครับ คันนี้สีขาวมุกนะครับ คันนี้ขาวมุกครับ คันนี้มานะครับ ตรงรุ่นนะครับ แม็กนะครับ คันนี้แม็กขอบ สิบแปด นะครับ โครงสร้าง จี โอ เอ Body นะครับ อของ Toyota นะครับ แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ปลอดภัยนะครับ ใช้โครงสร้างตัวนี้ของ Toyota ขึ้นชื่อมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ สุดพิเศษนะครับ ตัวนี้คือตัว Altis อี เอส Sport นะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ ค่อนข้างจะมีน้อยนะครับในตลาดนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าราคาตอนออกป้ายแดงค่อนข้างจะแตกต่าง หรือ ค่อนข้างจะสูงกว่า Altis ในออปชันอื่นๆนะครับ ตัวนี้สุดๆนะครับ ท็อปมาก ครับสำหรับภายในนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะเน้นๆหนักๆไปเรื่องความสปอร์ต แทบจะดำหมดเลยนะฮะ คันนี้นะครับใช้งานมาเพียงแค่นะครับ หนึ่งแสนนะครับ สองพัน กิโลนะครับ นิดหน่อยก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับสำหรับคันนี้ เกียร์ออปชั่นภายในคล้ายๆกันนะครับ เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับ ตัดโครเมียมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอ จี เอฟ ที นะครับ ครับ book service นะครับ มีมาพร้อมเรียบร้อยนะครับ มีมาพร้อมครบๆนะครับ เช็คบอกบ่งบอกถึงการเช็คระยะอะไรพวกนี้ได้ คู่มือการใช้รถก็มีนะครับ ตัว อี เอส Sport ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะ โฉบเฉี่ยวดุดัน ที่สุดในรุ่นของ Altis นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้า automatic นะครับ สามารถเปิดเองได้นะครับ ในช่วงเวลากลางคืน หรือเราขับรถกลางวันแสงน้อยลง เขาจะเปิดเองนะครับ รุ่นนี้ โอเค เดี๋ยวชมทางด้านห้องเครื่องนะครับ คันนี้ค่อนข้างใหม่นะครับ ค่อนข้างใหม่ อาจจะเป็นเพราะว่าการดูแลของเจ้าของคนแรกก็ได้นะครับ ว่าใส่ใจดูแลรถเป็นอย่างดีนะครับน็อตเดิมทุกตัวครับ ตามที่เคยบอกทุกคันนะครับ ของบริษัทเราศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับน็อตแกะมาเราไม่ขายนะครับ ที่นี่จำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับ ไม่พลิกคว่ำไม่ชนไม่จมน้ำแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ Dual วี วี ที หนึ่งจุดแปด นะครับ ให้แรงม้าถึงนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้านะครับ ถือว่าแรงมากประหยัดมากนะครับ แรงและประหยัดแน่นอน คันนี้มาฉลากฝาถังมาเลยนะครับ รองรับนะครับ อี แปดห้า นะครับ น้ำมัน อี แปดห้า หรือเบนซินออกเทน เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับอ่าชัดเจนนะครับ เรื่องประหยัด Altis อี เอส Sport คันนี้นะครับ ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่สำหรับพี่อาร์ตนะครับ จะขายคันนี้เพียงแค่นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แตกต่างนะครับ จากป้ายแดงก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ สี่แสนหกหมื่น นะครับ ราคาร่วงจากป้ายแดงนะครับ หายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ลูกค้าที่สนใจหารถรุ่นนี้อยู่คุ้มแน่ๆครับ คุ้มแน่นอน ราคาถูกแน่นอนนะครับ ทางเลือกอันแสนชาญฉลาดของคนอยากมีรถนะครับ ได้รถสวยๆ ออปชั่นเต็มๆ ราคาถูกๆกันไปเลย คันนี้ผ่อนเพียงแค่นะครับ หนึ่งปีแรกนะครับ ถ้าสนใจเป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งปีแรกผ่อนที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ มีโปรอีกตัวหนึ่งก็คือ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ สามารถเลือกโปรได้ชอบโปรไหนเลือกโปรนั้นนะครับ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่โปรค่อนข้างแรงมีให้เลือกเยอะหน่อยนะครับครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ กดติดตาม YouTube Channel ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ หรือทางแฟนเพจรถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ หรือไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับ หรือสายตรงหาพี่อาร์ตได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก หก เก้า ห้า ครับ เอกสารการออกรถง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเช่นเดิมครับ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับการประกอบอาชีพนะครับ ที่นี่ออกง่ายไม่ยุ่งยากครับสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์ตขอจบการรีวิวนะครับ สุดยอดรถซีดานนะครับ Toyota Altis นะครับ ทั้งสองคันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับ มีรถสวยๆเด็ดๆ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะมา warranty รถเองนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ